สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเพจดังเพจกูอีแฉ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า นี่คือละครสองคนผัวเมียที่ช่วยกันแสดงจนได้คะแนนใจจากคนทั่วโลก เทใจมาให้มันสองคน จากที่มีคนใจบุญได้สร้างบ้านหลังนี้ให้กับมัน ที่ได้มีที่ซุกหัวนอนแต่สุดท้ายก็เนรคุณไม่เคยแม้จะไปเยี่ยมเยือนหรือถามไถ่ ทำเหมือนกับว่าเขาสมควรที่จะต้องสร้างให้กับมัน บ้านที่มีแค่ถุงปุ๋ยปิดกัน ห้องน้ำผุพัง เสื้อผ้ามอมแมม เงินทองจะกินแต่ละมื้อก็แสนจะลำบาก แต่พอมีคดีเด็กตาย หลานของเมีย ไอ้พล ร้องห่มร้องไห้เหมือนจะขาดใจตายแทน ติดตามติดกล้องตามองหาแต่กล้องเพื่อที่จะทำคะแนนให้คนสงสาร แต่ก็ได้ทำตามที่มันคาดหวังไว้จริงๆมีคนหลั่งไหล มาให้กำลังใจ พร้อมสิ่งของและเงินทอง นับจากนั้นมา มันสองคนก็ไม่เคยทำงานอะไรอีกเลย บอกบอกว่า จะปิดบัญชีจะไม่ขอรับแล้วพอแล้ว อยู่อย่างพอเพียง แต่ไม่เคยพอ และทุกวันนี้ยังเปิดรับให้คนโอนตลอด และความสำเร็จก็ได้สมใจมันแล้วตอนนี้ มีครบพร้อมทุกๆอย่าง จากคนที่ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ค่างวดรถก็ยังไม่มีจ่าย ตอนนี้ ออกรถป้ายแดงเหยียบล้าน กินอาหารหรูๆมือถือแพงๆ แต่งเสื้อผ้าราคาแพงๆส่วน เอฟ ซี ที่ช่วยมันจนทุกวันนี้ยังเป็นหนี้สินทำงานงกๆอยู่เลย บางคนยืมเพื่อนฝูง ให้กับพลและเต็น และและแล้วละครที่มันสองคน ได้แต่งเรื่อง จัดฉากเป็นคนน่าสงสาร ก็ทำได้อย่างสำเร็จ รวยร้อยล้านเพียงแค่ปีเดียว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คืออะไร ตูงง หมายถึงเศรษฐีใจบุญไม่ใช่ใครที่ไหน สำนักข่าวบางช่องสนับสนุนแต่ใช้ชื่อนามแฝงว่าเศรษฐีใจบุญ เห็นฟังทนายเดชาเล่าให้ฟังครับ เพจดังได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แต่คนที่สร้างบ้านให้กับพลตอนนี้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว ตอนนี้มีเด็กอย่างหรู เวลาหยิบอะไรเข้าปากก็จะแลบลิ้น ทำไมแกไม่อ้าปากเฉยๆวะ ทุกอย่างได้มาเพราะควายล้วนๆ ฟาดมันให้หนักคนลืมกำพืช เอฟ ซี จงอย่าท้อขอให้โอนกันต่อไป หากว่าเงินที่รัฐบาลช่วยหมดแล้ว ก็ให้ขายบ้านก่อนแล้วก็ขายที่ขายเพชรขายทองขายรถ สุดท้ายถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆให้ค่าผัวค่าลูกเพื่อเอาเงินประกันชีวิตมาโอนก็จะยังสามารถโอนกันต่อไปได้อีกสักระยะ สู้ๆ กู้ก็ได้มีทางออกให้โอนได้อีกหลายทางเพื่อขอทานที่อาการครบสามสิบสอง จากที่แต่ก่อนทำงานตากแดดตัวดำปีทั้งผัวทั้งเมีย ตอนนี้นั่งกินนอนกิน ขอทานจนร่ำรวยกลายเป็นเสียไปแล้ว ตอนที่ไม่มีนอบน้อมถ่อมตนพอเริ่มมี เริ่มโอหังดังวัวลืมตีน ขยะบ้านกกอกก็มีคนโง่โอนให้ คนขี้เกียจแถมทำเด็กตายใช่หรือไม่ นี่คือครั้งแรกที่มันเริ่มขอเงินจากพวกที่ชอบกินยาทั้งหลาย รู้ว่ามันจะขอทานแต่ไม่คิดว่ามันจะยึดเป็นอาชีพในอาชีพหลักเลย ก็พวก เอฟ ซี นาโง่ไปบริจาคมันเองสมนำหน้า เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยชาวโซเชียลท่านนี้มีชื่อว่าคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า มองมาดามลาตายภายใต้หน้ากากนกอีแร้ง ทุกวันนี้ เราใส่หน้ากากอนามัย เวลาออกนอกบ้านเรายังอึดอัด หายใจไม่ออก แล้วมาดามลาตายผู้ข้างไขจำเลยแกต้องใส่หน้ากากบ่อยๆ ผมว่ายิ่งหนักกว่าใส่แมสอีก ลาตายซ่อนใบหน้าใต้หน้ากากอีแร้ง วันหนึ่งหนึ่งหลายๆครั้ง นางไลฟ์สดบ่อย แต่ละครั้งกินเวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมง หลังๆมานี้นางต้องขายครีมช่วยจำเลย นางต้องทำภารกิจน้ำท่วมนอกสถานที่ แม้ขับรถ นางก็ยังคงต้องใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า ใส่หมวกปิดบังทรงผม คนเราถ้าไม่จำเป็น ไม่มีเหตุจำเป็น คงไม่มีใครบ้าที่จะใส่หน้ากากใส่หมวกปกปิดตัวตนแบบนาง ผมจึงเชื่อว่า ข่าวและหลักฐานที่ว่านางหนีคดี เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเป็นเรื่องจริง และเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผู้หญิงผมทองที่ไปกับทนายและจำเลยทั้งสอง ที่รัฐสภาเป็นลาตาย ใบหน้าอาจโกหกได้ แต่เสียงพูดโกหกกันไม่ได้ ลาตายอยากมีตัวตน อยากให้คนเห็นหน้าเหมือนคนปกติทั่วไป การที่นางต้องหลบซ่อน ทุกวันนี้นางอึดอัด นางจึงปลดปล่อยอารมณ์ด้วยการเต้นเพราะตัวตนของนางคือคนกลางคืน อีกนานแค่ไหน มาดามลาตายถึงจะเปลี่ยนจากนกมาเป็นมนุษย์น่าสงสารจัง ส่วนไอ้แต่แต่กองทัพงูเห่า ขอถอย บักงูเห่าสงสัยจะพ่ายแพ้มาดามนกอีแร้งซะแล้ว ตั้งแต่เช้ามายังไม่โผล่ศีรษะ มาไลฟ์ให้ เอฟ ซี เห็นเลย หรือว่าจะไปติดต่อหางานให้น้องหยาดพิรุณ หรือว่ากำลังซุ่มทำแผ่นซีดี หรือว่าซุ่มทำคลิปเสียง หรือว่าหรือว่า นี่แหละนกสองหัว ลิ้นสองแฉกคบไม่ได้จากงูเห่า กลายมาเป็นหมาหัวเน่าไม่มีใครเอา